กะแล่มจ้ากะแล่มเอากะแล่มบ่จ้า มีผู้อยู่บ้านบ่
มีอยู่จ้าขายเท่าไหร่เท่าไหร่
กะแล่มจ้าอันละเก้าบาท
เก้าบาทเก้าบาทอะไรต่อราคาแต่ว่า
ต่อไปได้ดอกอ้ายยี่สิบบาทนั่นนะถือแล้ว
นะ ถูกจังไหนอ่ะ นะ เอ๊ะ
มันก็ยี่สิบบาทนี่นะ
กระดานนี่คือ
โอ้ยบักฮาเอ้ยกระแดมคือกระไอสกี้จะมึงปึกมึงหนาเนาะมึงมาจับแขนกูเฮ็ดหยังเนี่ย มึงเสียวกระแดมมึงมึงเสียวกู
เท่าไหร่
มึงเสียวกูกับพันหาถ้ากระแดมมายี่สิบบักเว้นมึงมึงเสียวจังไดได้นี่
มันก็เอากระไหลมาได้วะ
เดี๋ยว มึงอย่าพึ่งไป เอาบักฮานี่แม่
ครับ
กระตากูนะออกมาสักกันเดี๋ยวกูสิเข้าไปเองเฮ้ย เดี๋ยวอาย ไปก็สัมึงมาขายหยัง ขายกระแลม มันมาแม่นแล้วที่มึงสิมาขายกระลงกระแลมน่ะ มึงบ่ซื้อกับผัวมึงซื้อเรื่องของมึง ที่เยอะแยะมึงบ่จักขาย แล้วมึงมาคุ้มผัวกูไปขายหยังในเฮียนนั่น มึงนี่น้อ มันมันมาขายกระแลมอยู่บ่ บักห่านี่คือกัน มึงไปซื้อหยังกระแลมมัน แล้วมึงไปหยังกับไปพามันไปกระแลมในห้อง เอ็มก็ไปนะ มึงไงกูมาพอหนามึงอีกนะอีห่าน แม่งขายกระแลมหยังกระแลมมาขายถึงเฮียนกูมึงเป็นบ้าเป็นบอตี กูไปขายในเฮียนมึงแล้ว ผัวมึงพากูไปเนาะ ก็ได้แลมผัวมึงแล้วเรื่องมึงเนาะ มึงจำไว้เด้อกูใบเงินมึงไปเฮ็ดงานบักห่านี่ผัวเฮงซวยผัวหูขี่หูดาก กูจะไปเผาถิ่มอยู่ผัวนี่ มึงกูถิ่มได้คือถังขยะกูไปถิ่มแล้ว แล้วเบิ่งเอาก็บ่เอาเพราะอีกะแลมมาเท่านั้นนะมึงก็เอามัน เบิดไปจากบาทหรอก โอ้ยเบิ่งประสาทมึงเนาะ เขาจะไปเอามึงให้ยัง กูน่ะมึงเบิ่งสุดกูเขาก็เอากูน่ะนะค่อยไปเอายังมึง อ้าวอีปอบอีเวนทางมึง ผัวมึงมาชวนกูเข้าบ้านเองอีปอบ มึงนั่น อีหลวงโบอีห่ามึง มึงไปถามผัวมึงก่อนว่าระหว่างมึงกับกูเขาจะเลือกใคร มึงก็ติเก่งแท้เสียวไม่ฟาดหัวมึงนะมึงอย่ามาว่าให้กูนะกูจะบอกให้
บอกไปแล้วว่าผิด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 แล้วมาผิดบ้านบ่
ไม่ทางตามึงแน่น่ะ สิมาผิดหยังกูมาขายกระแลม แล้วมึงชวนกูเข้าบ้านเองมึงจะเอา
ตกลงกันแล้วนะเอาไหมเอาไหม
ฮะ มึงจะเอาบ่
โอ้มาผิดบ้านมาผิดบ้าน
มึงก็สิเก่งแท้ น่ะภาษาเมียหลวงขอบอกค่ะ กูบอกมึงเนี่ยมันบาบาห้ามไปสแต็กกระแลมอีกมึงได้ยินไหม
ใจเย็น
โอ้ จำไว้มึงจำใส่หัวมึงไว้มึงห้ามแดกกระแลมอีก